แต่ว่างบมันทั้งขึ้นโครงหลังคาอิหยังนี่ยังบ่ทันมีทุกสิ่งทุก
ยังบ่มี
เบิดแล้ว
เนาะ
จังซี่แหละค่อยเป็นค่อยไปแล้วเฮาอาศัยเงินผู้ใหญ่
เออคอยไป แม่นละ
เฮาบ่มีเงินเด้
เฮาบ่มี
แล้วแต่เพิ่นสิมองเห็น
แล้วแต่เพิ่นสิมองเห็น
โดย ถือว่าบุญเจ้าเนาะ ที่ได้ผัวดี
ผ้ามันยังชงเสือเล่าซักให้หมด
โอ้
นับแต่ฉลกชลิดซักหมด
โอ้ บ่ ปานนั่นบ่
ส่ง เออ
ไม่เด้อป้าเด้อพอมีแฮงเด้อ
ดีมีแฮง
โดย สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมาพบมาเจอกันกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอกันมื้อนี้สาวบุญก็แวะมาเยี่ยมยามทาง ครอบครัวลุงน้อยหรือว่ามาเยี่ยมยามทางป้ามกเนาะบ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีโอกาสก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นก่อนป้าเด้อมาอีกวันนี้ เพิ่นจนก่อแอวเทคานแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย อาจารย์ใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวบุญคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อไปเข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกัน อาจารย์ใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้มาทางเฮือนลุงน้อย เฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วสาวบุญก็ได้เนาะมื้อนี้ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย โอ้มาฮอดกับป้าเด้อ เฮือนเราหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ เรียบร้อยอันนี้โอ้โต เพิ่นก่อเป็นหลอกเป็นหลอกเนาะ ทั้งดีได้เพิ่นก่อเป็นหลอกเพิ่นบ่สูงคันสูงคือเฮือนน้องสมโอบ่แฮง โอ้โอ้โต เรียบร้อยแล้ว อันนี้ที่ทอเพิ่นต่ำแน่ ดินใส่ก็สิเต็มไว้อยู่อันนี้ เพิ่นเฮ็ดเป็นหลอกเรียบร้อยเนาะ แปดหลอก แปดห้องโอ้โต ใหญ่อีหลีอันนี้โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่มาเยี่ยมจังพี่อ่ะสบายดีเด้อป้า สบายดียังนั่งอยู่ผู้เดียว ลุงไปไสสัน
ลุงก็ไปอันว่าไปซื้อ บ่ซื้อขี้ดินก็บ่เห็นมา
เราไปซื้อขี้ดิน ขี้ดินมาถมเฮือนนี่บ่
ขี้ดินมาถมเฮือน
โอ้ไปแต่ดนแล้ว
ไปแต่ดน
บ่เด้อขออนุญาตเด้อไปแต่ดนแล้ว บ่ทันได้มา
ยังบ่ทันมา
โอ้เจ้าก็เลยอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
เป็นจังได๋ซุมื้ออยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
อยู่ดีมีแฮงอยู่ได้
มาบัดนี้ก็หน้าเจ้าก็สดชื่นขึ้นได้
ไคแน่
มีเนื้อมีหนังเลยเด้
โดย
โอ้บ่ได้เมื่อยบ่ป้า
บ่ บ่ได้เมื่อย หักยังเบาหวานยังมึนอยู่
ยังมึนตีน
โดย
เจ้าพี่เด้ แก้มเต็มแล้ว
พี่ก็หักยังบ่มีแฮง
ยังอ่อนเพลียอยู่
โดย
โอ้ เพิ่นไปเบิ่งรถแก่ดิน รถแก่ดินสิมาถมอันนี้บ่
สิมาถมอันนี้
เพิ่นเฮ็ดแล้วได้จักมื้อแล้วนี่
สองมื้อแล้วเด้
แล้วสองมื้อแล้ว เท่าใดจ้างเพิ่นก่อนี่
จ้างก่อนี่
แม่น
700,000
ฮะ
700,000
700,000 700,000 หรือ 7 ล้าน
7 ล้าน
โอ้ แล้วว่า 700,000 โต
7 ล้านนั่นแหละ
โอ้ 7 ล้าน
โดย
แล้วว่า 700,000 โอ้ พอจ้างแล้วซั่นดอก
7 ล้าน
เพิ่นเฮ็ดจักคนเพิ่นมาเฮ็ด
สองคน
อ๋อ จักมื้อบัดแล้ว
ผู้ใดทิศหนึ่ง
ทิศหนึ่ง โอ้ <laughs> 700,000 แล้วว่าป้ามกแล้วว่า
7 ล้าน
ได้หยังกินข้าวมื้อนี้
ข้อยอันนั้น ได้เห็ด หนึ่งเห็ด
ไปหาบ่
บ่ เขาเจ้าเอามาให้
ไผเอามาให้
ไทยอันนี้แหละ ไทยบ้านธาตุนี่แหละ
อ๋อ รู้จักกันบ่
เฮ็ดเฮือนนี่แหละ
อ๋อ ผู้เฮ็ดเฮือนเอามาให้ โอ้
มาให้แล้วก็เพิ่นนึ่งแล้วก็มากิน
ผู้เฮ็ด ผู้เฮ็ดเฮือนเอามาสู่กิน
โดย
เพิ่นเอามาให้หลายเติบบ่
หลายเติบ
อ๋อ
ประมาณถ้วยน้อยหนึ่ง
อ๋อ จำได้อยู่บ่ว่าเฮาเป็นผู้ใด
จำได้อยู่
บ่ ย่านว่าลงงือลืม บ่ได้มาแต่ดนแหละ
บ่ บ่ได้ลง
<laughs> ย่านว่ามาบ่ดน บ่ได้มา โอ้ย มาบ่เจอกัน
เจออยู่
เจอเยอะเนาะ <laughs> บ่ได้มาหลายมื้อแล้วเลย โอ๊ย ไปแวะไปเล่นนำป้าก่อนนะ เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงบ่ซั่นน่ะ
อยู่ดีมีแฮงอยู่
ก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามเบิ่ง มาบัดบ่พ้อลุงน้อยซ้ำ
ลุงน้อยก็บ่อยู่
ไปหาอยู่ไสน่ะ รถแก่ดิน
พุ้นแหละ ไปบ้านโพนชิม ไว้ อันนี้โพนชิมพุ้นแหละ
สิให้เขาเจ้าเอามาแล้วสิชวนเขาเองบ่ หรือว่า
สิให้เพิ่นชวน ชวนเขาเองนั่นแหละ
ชวนเขาเองแล้วเฮ็ดเป็นล็อกน่ะ ใครดอกมันต่ำ ชวนก็สิแล้วไวอยู่
โดย
มันต่ำ
โดย
โอ้8ล็อกพู้น ประมาณจักรถเด้สิเต็มนี่เนาะ
10โหลด
เพิ่นว่าบ่
เพิ่นให้เอา10โหลด
โอ้เพิ่นให้เอา10รถ
10โหลดก็สิบ่เต็มบ่เนาะ
เต็ม เต็มมันแหละ เพราะว่าเฮือนมันบ่ได้สูงปานใด
มันบ่ได้สูง
เต็มอยู่ ตัวได้เฮือนงามแล้วบัดนี้ เอาขี้ดินเข้าแล้วขึ้นโค้งบ่หรือว่าแนวใด
เออเพิ่นสิก่อเลยแหล้ว
เพิ่นว่าบ่ ทางใดมาก่อบัดนี้ผู้ใหญ่ทางใด
อันนี้ อันนั้นเสี่ยวบุญตา
ฮะ
เสี่ยวบุญตามาก่อน
บ่แล้วว่าสิก่อขึ้นเลยบ่หรือว่าเพิ่นหยุดบ่บัดเอาขี้ดินเข้าแล้วหรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดโค้งขึ้นเลยบ่
ยังบ่ฮู้แหละนะ
มี โอ้ยังบ่ฮู้ ยันว่ามีงบเพิ่นมาแจ้งมีงบมีหยัง
ยังบ่ได้มี มีแต่บ่แซ่นมาถามว่าไผแล้วอันงบทางนั้นทางนี้บ่มีแล้วว่ะ ยังบ่มี
ยังบ่ทันมีมาบ่
โดย
มีแต่งบเอาขี้ดินเข้านี่บ่
งบขี้ดินเขานี่แหละ
งบขี้ดินเข้ามาทางใดงบขี้ดินเข้า
มาแต่พะมี
บ่าวพามีบ่เราเอาเงินมามอบให้เห็นบ่
โดย โดย มามอบให้4 ล้าน
เอามอบให้4 ล้านและให้จัดการเอง
เออให้ซื้อเอาเองขี้ดิน
ซื้อเอาเอง
โดย ก็มันนี่ผัด ยังแห่ชายอันนี้ ซื้อแห่ชายนี่ก็ ช่องรถ วัดขี้ดินอันนี้ก็ เอา10รถ
ที่เพิ่นมามอบให้นะให้ซื้อดินเข้าเฮือนกับแห่กับทราย
โดย
อ๋อ แต่ว่างบมันทั้งขึ้นโครงหลังคาอิหยังนี่ยังบ่ทันมีทุกสิ่งทุก
ยังบ่มี
เบิดแล้ว
โดย
จังซี่แหละค่อยเป็นค่อยไปแล้วเฮาอาศัยเงินผู้ใหญ่
เออคอยไป แม่นละ
เฮาบ่มีเงินเด้
เฮาบ่มี
แล้วแต่เพิ่นสิมองเห็น
แล้วแต่เพิ่นสิมองเห็น
โดยถือว่าบุญวาสนาหลายแล้วได้ส่ำนี้
โดย ลุงน้อยบ่อยู่
ลุงน้อยบ่อยู่บ่จักความสิเว้าสิว่าได้เฮาก็ได้
โดย
แวะมาเยี่ยมมายามเฮาก็ได้มื้อนี้
เยี่ยมมายาม มาผู้เดียวบ่เจ้าบ่มากับลูกชาย
โดยผู้เดียวลูกชายบ่ได้มานำลูกชายบ่ได้มานำ มาคนเดียวนี่แหละ ไปมา เฮ็ดงานเฮาก็ได้
ຂ້ອຍກໍພໍຢູ່ເດ້ ດຽວນີ້ຄືວ່າ ຄືໄຄແດ່
ໄຄແນ່ແລ້ວ ໜ້າຕາเจ้าก็ว่าบ่ได้เหี่ยวปานใดบาดนี้
ໄຄແດ່ດຽວນີ້ ຫາກຍັງວ່າແບບໄປຫຼົງໆລືມໆຫັ້ນນະ.
ก็ยังหลงๆลืมๆ
ມີຫຍັງກໍຍັງຈື່ບໍ່ໄດ້. ຍັງຈຳບໍ່ໄດ້.
จำหยังบ่ได้
ฮะ
จำหยังบ่ได้ คือว่าจำคนก็ได้อยู่
ຈຳຄົນນີ້ໄດ້ຢູ່ ແບບເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ຫັ້ນນະ. ມັນຢາກລືມ.
โอ้ ค่าตั้งเฮือนตั้งซานนี่ลูกมาเห็นแล้วบ่
ມາແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ.
ลูกชายก็เห็นแล้วบ่
ລູກຊາຍກໍເຫັນແລ້ວ.
ลูกสาวเด้
ລູກສາວກໍເຫັນແລ້ວ.
มาแล้วแต่เวียงนะ
ບໍ່ເລີຍ ຫາກໍໄປ ປິດຮຽນນີ້ກໍໄປເດ້. ແຕ່ກີ້ກໍໝໍຍັງຮຽນ ຮຽນໜັງສື.
เพิ่นไปเฮ็ดหยังอะนะ ไปเฮ็ดงานหยัง
ເຮັດຂາຍຂອງນຳເຂົາ. ໄດ້ເດືອນເທົ່າໃດແຫຼະ.
เดือนเท่าใดเพิ่นได้
ຈັກລ້ານປາຍນີ້ແຫຼະ.
บัดลูกชายนี่ยังอยู่นี่อยู่บ่
ລູກຊາຍຢູ່ນີ້ ຢູ່ຫຼັກ 7 ນີ້.
อ๋อ ยังอยู่หลัก 7 แต่ลูกสาวน่ะ ไปแล้วยังสิมาเฮียนต่ออยู่บ่ หรือว่าไปเลย
ມາຮຽນຕໍ່.
อ๋อ
ໄປຫາເງິນຮຽນຕໍ່. ໃຊ້ເງິນຕົວເອງນະ. ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ຫາມີໃຫ້ເດ້.
ปิดเทอมเดี๋ยวไปหาเฮ็ดเวียก พอได้เงินมาเฮียนต่อ
ໂດຍ. ຄັນບໍ່ໄປຫາກະບໍ່ມີໃຜເລີຍ ພໍ່ແມ່ກະບໍ່ໄດ້ໄປຫາພຽງ.
พ่อแม่ก็บ่มีหยังเนาะ
ໂດຍ.
ดีแล้ว เขายังดุ เขายังฮู้จักเฮ็ดฮู้จักหา จักเฮ็ดจักหาเขาก็ได้
ຮ້ອນອີ່ຫຼີ ຮ້ອນແດດ.
เจ้าบ่ได้คลำหยังบ่ซุมื้อนี้
ฮะ?
เจ้าบ่ได้คลำหยังบ่
ຄະລຳມາແລ້ວ.
คลำหยังมากที่สุด ที่เจ้ากินบ่ได้คือหยัง
ແນວບໍ່ກິນກະເບິ່ງ ມັນຫຼາຍອັນແຫຼະ ຈັກແມ່ນຫຍັງແດ່.
ลืมติ ถ้าเขามาเป็นนี่ก็บ่ให้เจ้าคลำดอก เขาให้กินได้เบิด
ກິນໄດ້. ຄະລຳ ຈັກຄະລຳແນວໃດແຫຼະ ຂ້ອຍກໍຈຳບໍ່ໄດ້.
มีแต่ลุงบ่จำให้นะ
<laughs> ມີແຕ່ລາວແຫຼະເຈົ້າ.
ดีแล้ว ได้ผัวดี
ກໍລາວເບິ່ງອີ່ຫຼີ ລາວເບິ່ງອີ່ຫຼີ.
ถือว่าบุญเจ้าเนาะ ที่ได้ผัวดี
ຜ້າແມ່ນຫຍັງ ຊົງເສື້ອລາວຊັກໃຫ້ໝົດ.
โอ้
ນັບແຕ່ສະຫຼອກສະລິບຊັກໝົດ.
โอ้ บ่ ปานนั้นบ่
ຫຼັກກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ລາວດອກ ກໍລາວເຮັດອັນນັ້ນລາວຊັກ
ซักเอง
ຊັກເສື້ອຜ້າເຊົ້ານີ້ກະ ມື້ເຊົ້ານີ້ເພິ່ນໄປຊັກ.
บ่ชักก็ ข้อยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้เลย แบບคันไปเฮ็ดเพียงก็ มันลอย
ถ้าไปเฮ็ดหยังแล้วก็ลอย อ๋อ
ลอย อยากเฮ็ดอยู่หากมันบ่มีแฮง มันเฮ็ดบ่ได้
แต่ละคนก็บ่คือว่าเพิ่นเป็นแนวหนึ่งเนาะ ดีแล้วยังอันบ่ได้ยังอยู่มีชีวิตอยู่นี่ก็ถือว่าดีแล้วแหละ มีสาดงามมาแต่ไสอันนี้
ชาติเชียวมาหาย
เสี่ยวไสอะนะ
เชียวอยู่ในบ้านพุนชิม
โอ้มีเสี่ยวล่ะหาก็มาอยู่มีเสี่ยวล่ะ
เชียวแต่เฮิงแล้ว
โอ้เสี่ยวแต่เฮิงแล้ว
แต่พุ่นแต่อยู่อัดเกมพุ่น แล้วก็หักแพงกันแล้วก็แหกเสี่ยวกันว่ะ ก็อยู่เท่ากับมื้อนี้ เพิ่นก็มาจอบอยู่ แต่ละเทื่อก็มาจอบ เอาชาดมา สาดมอน
โอ้
มาให้
สาดน้ำมอนมาให้
มาให้
มีเสี่ยวดีก็ได้ของย้อนเนาะ
โดย
โอ้โหคักได้เฮือนเราก็ได้โหมีแต่หาดินมาเขาวันนี้เนาะป้าเนาะ
มีแต่หาดินมา
มีแต่หาดินมาเขาวันนี้ดีใจน้ำแน่ได้ซำนี้แหละ
โดย
เฮ็ดจังไดหากถือว่าตอนนี้น่ะยังบ่มีหยังติ
ยังบ่มีหยัง มีชื่อแต่ดินหั่นแหละ
อยู่แต่ดินแห่มีแต่ดินแห่ดิน มีแต่งบเอาดินเข้ากับดินแห่ดินทราย แวะมานี่ก็บ่มีหยังเฮาก็ได้ป้าเอ้ยแวะมาเยี่ยมมายามให้เงินเจ้าไว้ซื้อกินหมักไม้เด้อป้าเด้อพอมีแฮงเด้อ
ดีมีแฮง
โดย
ฮ้อน
ฮะ
ฮ้อนว่ะ ได้วางหันค่อยได้ได้ เดี๋ยวนี้หันเป็นสมอย
เป็นชลึงชลิงเบิดเลย โอ้
ลุงน้อยผัวคิดว่าไปเฮ็ดนำมันอันนั้นเขาพบบ่ได้ไปเลย
บ่ได้ไปบอกเลยบ่นะ
บอก
เอ้า
บอก
ก็แล้วแต่แหละเฮาก็บอกแหละแล้วแต่เราแหละไปก็ไปบ่ไปก็บ่ว่ากัน
ก็เป็นแต่หันมาแล้วก็เลยเป็นฉลึมฉลิมเลย เป็นเฮ็ดเป็นสมอย เป็นสมอยเป็นบ่ได้บ่เว้าเพียงนะ เออ พอจะเว้าอยู่เว้าหันว่ามีก็
เว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็น
ลืมไปเลย
ลืม ความอวยพรนะ แต่เก่าบ่ได้เป็นแนวนั้น
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดยก็บ่เป็นหยัง
แต่เก่าข้อยบ่ได้เป็นแนวนี้ มาแนวนี้จักเป็นแนวใด
โดย
เว้าก็บ่อยากเว้า อยากเว้าอยู่ความอวยพรก็อยู่ดีมีแฮง
<laughs> เว้าบ่ได้เนาะ
ปานนั้นก็ มันเว้าไปบ่ได้ อายุมั่นขวัญยืน
เว้า
ลงหมด
ลงไปเลย
เออ แต่เก่านี่โอ้ข้อยบ่ได้ลืมจักดิ อันนี้ลืมหมดมีหยังก็
ซาจังใดก็เดี๋ยวเฮาสิขอโตได้บัดนี้
โดย
กลับบ้านกลับซองก่อนมื้อหน้ามีโอกาสสิแวะมาใหม่
โดย โดย
สบายดีเด้อป้าเด้อให้เซาซาพยาธิโรคาก็ได้
สบาย แต่เก่าบ่ได้เป็นแนวนี้ เดี๋ยวนี้จักเป็นอะไร เป็นสมอยอยู่
<laughs> สมอยอยู่บัดนี้
เออ
ซาเฮาสิไปได้บัดนี้
โดย
อำลาพระจากก่อนมื้อหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อสบายดีเด้อป้าเด้อ
โดย โดย สบายดี
สบายดีขนาดเราสบายดีมือแล้วยังเฮ็ดบ่เป็น สิบ่เพิ่นสบายดีนะ
เฮ็ดแต่ได้สบายดี
สบายดีก็นบมือ <laughs> โอ
เนาะ เนาะแม่นแหละ สบายดี้
ป้าเฮาก็ปานนี้บ่ป้าเจ้าก็ได้
อันนี้ ก็แนวนี้แหละยังว่า
พี่น้องเอ้ยอย่าถืออย่าสาป้าเพิ่นเด้อเนาะสิแหละหลงๆลืมๆแล้วมาเฮาขอไม้เฮาก่อนบัดนี้
เออ เออ อืม
พี่น้องเอ้ยนะเบิ่งรอบเบิ่งรอบๆก่อนป้าตะเฮือนเรา มาเยี่ยมมายามก่อนบ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องโดนๆมาเทื่อนึง นี่แหละ นี่ทางเฮือนลุงหน่อย พี่น้องเอ้ยสิขอโตมลาพระจากไปก่อนมานี่ เด็กก็มาเยี่ยมมายามเพิ่น มานี่ก็สิไปก่อน จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคน ของเรายังบ่มีใดใส่เนาะยังบ่ได้ใส่ใดน้ำก๊อกแล้วนี่ พี่น้องเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ ก็ขอตัวไว้แล้วเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวบุญนี่เด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำลุงน้อยอยู่เด้เฮือนเพิ่นก็ตั้งเสาเทคานแล้วแล้ววันนี้ รอแต่เอาขี้ดินเข้าเนาะ อ่ะพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวอำลาพระจากไปได้ละ โอ้โหเด้อ มื้อนี้แดดมื้อนี้บ่ตกเด้อฝนเด้อให้เมื่อฮอดเฮือนฮอดซานก่อน ยังตก เฮือนซานลานแป้นเนาะ เอ๊ะ เถอะแถวนี้มีเจ้าของเบิดเด้อบ่พี่น้องเอ้ย จังได้ก็พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องพ้อกันในคลิปต่อไปสำบายดี